สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้เราก็มีพ่นยาให้กับต้นทุเรียนนะครับที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือโปรเคลียร์แปลง ต้นละ290 บาท ต้นละ290 บาทนะครับตรงนี้เป็นทรงกิ่งกระโดงนะ แล้วก็มีทรงกิ่งข้างนะครับ ใครสนใจ มาได้เลยครับก็พ่นยาปกติอะไรปกติดูแลปกตินะครับแล้วก็ไม้เซตนี้ก็สามารถนำปลูกได้เลยนะครับสามารถนำปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาไลฟ์สดให้ดูกันนิดนึงไม่แน่ใจว่าจะชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ อยากจะไลฟ์สดให้ดูเพื่อให้เห็นว่านี่คือเรียวๆนะครับเป็นปัจจุบันที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันคือการไลฟ์สดนะครับไม่ใช่การบันทึกภาพนะครับ ก็แปลงนี้ยังมีรองรังให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่นะครับถ้าสนใจนะครับก็โทรหาผมได้ที่ 089-939-2635 ครับ 089-939-2635 กับโปรโมชั่นเคลียร์แปลง โปรโมชั่นเคลียร์แปลงนะครับเราจะอยู่ที่สาขา 2 ครับเพื่อนสมาชิกพิมพ์มาว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขา 2 ครับ สาขา 2 ตั้งอยู่ที่ตำบลปะแกดครับ อำเภอสองพี่น้อง เฮ้ย อำเภอสองพี่น้อง ตำบล อำเภอแก่งหางแมวตำบลสองพี่น้องนะครับอยู่ที่ปะแกดนะครับจังหวัดจันทบุรีผมก็หลงนะมี mark site นะครับ อ่ะ ก็พ่นให้ดูนะครับนี่เรามีการพ่นยาอย่างนี้นะครับเป็นให้กับเพื่อนสมาชิกได้ซื้อกันอยู่แล้วนะครับนี่ตรงนี้เป็นทรงกิ่งกระโดนะครับถ้าเทียบกับน้อง วิวสูงเท่าไหร่นะ ทีมงานผมนะครับวิวที่พ่นยานี้นะครับสูง170นะครับเพื่อนสมาชิกดูแล้วกันนะ นายแบบของเราสูงอยู่ที่170เซนนะครับนายแบบของเราสูงอยู่ที่170เซนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติไม้เนี่ยมันก็จะ2เมตรอัพอยู่แล้วนะครับแต่ท่านสมาชิกก็จะถามว่า มันสูงเท่าไหร่ผมก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็2เมตรขึ้นทั้งนั้นเลยครับตรงไหนก็2เมตรขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการพ่นยาอยู่นะครับ อันนั้นพ่นไปแล้วนะนั้นพ่นไปแล้ว ใครสนใจนะครับ ผมแนะนำว่าเดินทางมาได้เลย หลายท่านให้ความสนใจ เดินทางมาไม่ได้นะครับแล้วก็อยากจะให้จัดส่งนะครับก็ได้ครับเรามีบริการรถเช่านะครับรถเช่า หรือถ้าลงกรงไปรษณีย์นะครับก็จะเป็นต้นย่อมๆหน่อยประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกมีโอกาสมาที่สวนนะครับก็แนะนำว่ามาได้เลยที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ หลบยานิดนึง <coughs> นะครับ โปรโมชั่น 290 บาทนะครับคุ้มค่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นพวกนี้คือรุ่นปลูกได้เลยนะครับระบบรากสามารถนำปลูกได้เลยนะครับเพราะว่ามีการแต่งรากเรียบร้อยนะครับมีการแต่งรากเรียบร้อยให้กับคนที่สนใจ นะครับทีมงานก็ไล่พ่นยากันอยู่แบบนี้นะครับ290 บาท นี่ เดี๋ยวน่าจะมีอยู่ประมาณสักล็อก2ล็อกผมจะทำโปรโมชั่นที่250 บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่นย่อมกว่านี้หน่อยแต่อยู่ในแปลงเนี้ยนะครับแต่ไม่มากล็อกนะครับไม่มากล็อก แต่รุ่นนี้คือ290 บาททุกท่านเห็นนะครับที่ผมกำลังเดินเข้ามาแบบนี้นะครับตรงนี้คือทรงกิ่งกระโดงนะครับ ใครที่สนใจ นะครับ คุณประสานบอกสนใจนะครับ มาได้เลยมาได้เลยครับ เพราะว่า ใช้มากใช้น้อยก็ได้เลยครับถ้าใช้เยอะๆเป็นร้อยเนี่ย เรามีบริการรถร่วมนะครับรถร่วมหมายความว่าผมก็จะมีรถคิวที่ดีลกับสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้มา นานแล้วนะครับในการบริการจัดส่งเพื่อสมาชิกทั่วประเทศเขาก็จะมีเรื่องของการประกันสินค้านะเพราะเขาเป็นรถร่วมรถคิวนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าของเพื่อนสมาชิกเมื่อเวลามีการจัดส่งก็จะมีประกันการประกันสินค้าด้วยจาก ขนส่งที่เขาจัดส่งนะครับ แล้วก็ใช้100ต้นเนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็จะต้องใช้รถ6ล้อละนะครับใช้รถ6ล้อละนะครับเพราะมันยาวมันใหญ่ครับ แต่ถ้าใช้ไม่ถึง100ต้นประมาณสัก 30-40 ต้นก็สามารถนำกระบะมาได้ครับ แล้วก็ คุมสแลนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีสแลนก็เดี๋ยวทางเราก็จะจำหน่ายให้นะครับเป็นผืนใหม่ให้นะครับมีสแลนจัดจำหน่ายให้ แต่ถ้า ใคร สนใจไม่อยากมาเองรถเช่าผมแนะนำแล้วนะครับแต่ถ้าแบบลงกรงไปรษณีย์เนี่ยมันก็จะย่อมหน่อย ก็น่าจะประมาณสักไม่เกิน10ต้นนะครับค่ากงก็อยู่ที่ 1,900 ค่ากงก็อยู่ที่ 1,900 อันนี้ค่ากงก็ไปรษณีย์เก็บนะครับไม่ใช่ผมเก็บนะ ผมก็จะมีหน้าที่ไปจัดส่งให้นะครับแต่ถ้ามันสูงมากๆอย่างที่เห็นในคลิปนี้มันก็จะลงไม่ได้นะครับเพราะกงมันก็สูงประมาณสัก170เซน เท่าตัวน้องผมเนี่ยนะครับดูนะครับ นี่เป็นการไลฟ์สดนะครับนี่เป็นการไลฟ์สด หลายคันมีโปรไหมหลายต้นมีโปรไหม อันนี้290โปรโมชั่นแล้วครับเพราะว่ารุ่นนี้คือ500-600 บาทครับคุณประสานนะครับ250นี่คือไม้โปรโมชั่นแล้วครับ290เนี่ยคือไม้โปรโมชั่นแล้วนะครับ ก็สนใจมาได้เลยนะครับคุ้มแน่ๆอยู่แล้วล่ะครับคุ้มแน่ๆนะเพราะว่าผมไลฟ์สดให้ดูนะไม่ใช่ถ่ายคลิปอันนี้คือปัจจุบันนะครับอันนี้คือปัจจุบันทันด่วนนะครับเทียบกับคนแล้วกันนะครับใครสนใจอาจจะต้องรีบต้องด่วนนะครับเพราะว่ามีรองลังแต่ไม่ได้มีรองลังตลอดเวลาเพราะว่าเพื่อนสมาชิก ที่สนใจและเดินทางมาเองก็หลายท่านครับในการเลือกซื้อนะครับจะใช้มากใช้น้อยก็จะมาซื้อกันได้เลย ช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าทาง ระยองเยอะครับระยองก็จะมาเดินทางมาซื้อทางเราเยอะเพราะว่าระยองก็เป็นแหล่งในการปลูกกล้าพันธุ์ทุเรียนแล้วก็มั่นใจในไม้ของเราเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น รู้จักเราทางเพจแล้วก็หลายๆท่านก็เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมั่นใจในการซื้อกล้าพันธุ์ของเรานะครับ ไม้พวกนี้เป็นไม้ มีคุณภาพนะครับ โปรเคลียร์แปลงเนี่ยเหตุผลเดียวที่ขายราคานี้เพราะว่า เราจะเคลียร์ไม้รุ่นใหญ่เพื่อทำไม้รุ่นใหม่ครับ เพื่อจะทำไม้รุ่นใหม่นะครับแล้วก็เราจะเปิดโปรโมชั่นให้กับเพื่อนสมาชิกได้ซื้อในราคาที่ ซื้อง่ายนะครับแล้วก็ราคาพิเศษจริงๆนะครับราคาพิเศษจริงๆ คุณภาพจริงๆนะครับแบบนี้ สามารถนำปลูกได้เลยนะครับสามารถนำปลูกได้เลย นะครับพ่นยาอย่างดี ใส่ปุ๋ยอย่างดีเป็นปกติเป็นปกติครับ แบบนี้ครับนี่ให้ดู มีทั้งข้างและกระโดงนะครับมีทั้งข้างและกระโดงก็เลือกเอานะครับหรือถ้าไม่ได้มาเลือกเองมั่นใจก็ให้ทางเราเลือกแล้วก็จัดส่งไปให้ครับแบบรถเช่าได้เลย ถ้าซื้อระดับ100ต้นขึ้นไปก็แนะนำต้องเป็น6ล้อนะครับ เป็น6ล้อยาว นะครับ ก็มีขึ้นกันหลายท่านครับบางเจ้าก็700-800ต้นนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปที่อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ก็700-800ต้นนะครับ แต่ไป2คันนะน่าจะพันกว่าเหมือนกันนะไป2คันครับคือถ้า6ล้อมันจะมีเรื่องของน้ำหนักสินค้านะครับ ต้นไม้มันไปได้หมดนะครับถ้าเท่าเทียบอะครับแต่มันมีเรื่องของน้ำหนักสินค้าก็จะประเมินกันนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นี่ พ่นยากันแบบนี้ครับ ให้ดูนะ ชัดเจน นะครับชัดเจน สวยๆครับ290 บาท คุณนงนุชครับเพิ่งเข้ามาค่ะได้เลยนะครับเราอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีครับ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวนะครับเพื่อสมาชิกพิมพ์ในแผนที่ Google Map ได้ว่าอันนี้ที่สาขา2นะครับที่เราจัดโปรโมชั่นนี้ พิมพ์ว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ สาขา2ในแผนที่เจอเลยครับ เวลา search ในแผนที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้มันจะเจอสำนักงานใหญ่กับสาขา2นะครับ ไม้โปรโมชั่นจัดอยู่ที่สาขา2นะครับ290 บาทให้ดูอย่างนี้ชัดๆนะครับ สวย สมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์ใบแตกต่อเนื่องนะครับใบแตกต่อเนื่องนะ ใบแตกต่อเนื่องนะครับ คนในแบบนะครับที่ถ่ายไลฟ์สดอยู่สูง170เซนนะครับ คนในแบบที่ถ่ายอยู่สูง170เซนนะครับเพื่อนสมาชิก นี่สูง170เซนครับ ลองดูครับไม้ถ้าลงดินเมื่อไหร่ก็จะกระพือพุ่มใหญ่ขึ้นเมื่อนั้นนะครับคือตอนนี้มันจะพุ่มมันจะอยู่ประมาณถุงพุ่มมันจะอยู่ประมาณถุงนะครับแต่เมื่อลงดินรากเดินออกไปอีกนะครับต้นเขาจะใหญ่ไวขึ้นนะครับต้นเขาจะเป็นพุ่มใหญ่ไวขึ้น เดี๋ยวผมไม่เข้าไปนะพอดีพ่นยานะครับ ให้ดูอย่างนี้ครับใครสนใจต้องรีบต้องด่วนนะครับมีทั้งกิ่งข้างและก็กิ่งกระโดงนะครับกิ่งข้างแล้วก็กิ่งกระโดง สามารถนำปลูกได้ทันทีสามารถนำปลูกได้ทันทีนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ ไม้รอลงดินละไม้รอลงดินละนะครับสามารถได้เลย พ่นยาเป็นปกตินะครับพ่นยาครบครับแมลงโรคเชื้อราผมพ่นครบหมดครับหนอนเหนินครอบคลุมหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า อะไรเลยครับพ่นสมาชิกก็มารับสินค้าไปนำปลูกได้เลยเนี่ยพ่นวันนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกเนาะที่ไลฟ์สดเนี่ยคือพ่นวันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่6ครับวันพุธ6เดือน8ปี68ครับ ใครสนใจได้เลยมาก่อนได้ก่อนนะครับ คุณสามารถคัดได้ทุกล็อกทุกต้นนะครับถ้าคุณอยากจะเลือกนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องลูกค้าคัดนะครับคัดได้เลย ใครอยากจะคัดก็คัดนะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าผมไม่มาแต่ผมมั่นใจให้เราคัดให้ก็จัดไปครับ ก็เป็นปกติด้วยนะเพราะลูกค้าของผมก็จะชอบให้เราคัดให้ครับเป็นปกติ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเดินทางมาคัดเองซื้อเอง ยินดีครับไม่ติดเลยมาเลือกเอาเลยครับยกออกมาได้เลยแถวไหนก็ได้ครับ เพราะว่าทุกต้นเพียง290 บาท ทุกต้นราคาเพียง290 บาทดูคนแล้วกันนะ เป็นไม้ที่ปลูกได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับระบบรากสมบูรณ์ไม้แต่งรากหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนถุง3รอบแล้วอ่ะเปลี่ยนถุง3รอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบรากเขา คุณไม่ต้องกลัวรากขนรากอะไรพวกนี้นะครับแต่งหมดแล้วปลูกอย่างเดียวปลูกอย่างเดียวมีหน้าที่อย่างเดียวคือปลูกแล้วก็พ่นยาพ่นฮอร์โมนนะครับให้เขาแตกพุ่มแตกอะไรมาใหม่รากเดินจบเลยครับใหญ่สวยอลังการ ซื้อเวลาครับ ซื้อเวลาคอสแฝงมันเยอะครับการปลูกทุเรียนอ่ะ ปลูกต้นเล็กก็คอสแฝงเยอะ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงานแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกได้ต้นใหญ่ในไม้โปรโมชั่นนี้ คอสแฝงหายไปหลายเดือนเลยครับใช้ก็หายเดือนหายเป็นหลายเป็นปีดีกว่าหลายปีเพราะฉะนั้นเนี่ย คอสการลงทุนเพื่อสมาชิกก็จะเร็วขึ้นนะครับได้ผลผลิตเร็วขึ้นนะครับ มีต้นเล็กราคา100มีครับต้นเล็กราคา100เพื่อสมาชิกสามารถมาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาสำนักงานใหญ่ได้ไม่ใช่แปลงนี้ครับแปลงนี้จะเป็นรุ่น290โปรโมชั่นเคลียร์แปลงแต่ถ้าอยากจะได้ ทุเรียนมากรุ่นมากไซส์มาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาสำนักงานใหญ่สาขาใหญ่ครับโอ้โหอันนั้นน่ะ หลายไซส์เลยครับมากไซส์ อลังการงานไซส์เลยครับเยอะไปหมดเลย นะครับ นี่ครับแต่เป็นอันนี้เป็นไม้นะครับ สนใจจัดได้เลยนะครับ สูงใหญ่นะครับ เนี่ยเต็มตอนนี้ยังมีสินค้ารองลังให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจะทำโพสต์ก็คือล็อกแถวนี้ แถวนี้จะเตี้ยกว่าเขาหน่อย นะครับแถวนี้จะเตี้ยกว่าเขาหน่อย นะครับ เอาไปที่250 บาทน่าจะมีประมาณ ล็อก2ล็อก250 บาทนะครับ ถ้ามาซื้อแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวคนขายงงก็บอกเนี่ยผมไลฟ์อยู่นะครับมีคลิปให้อยู่นะครับ เปิดตอนนี้เลยเปิดกันตรงนี้เลยก็จะมีแถวนี้แถวนึงละนะครับ ก็คือง่ายๆมันจะย่อมกว่าต้นแถวอื่นเขานะครับจะย่อมกว่าแถวอื่นเขาแต่ก็สวย ให้สวยก็ดูแต่เป็นกิ่งข้างนะครับแถวนี้น่าจะเป็นกิ่งข้างแล้ว พุ่มสวยพุ่มใหญ่ใบสวยครับนี่ เอาไป250 บาทส่วนข้างๆ290 บาทเลือกเอาเอง290 บาทโปรโมชั่นครับ จริงๆอันนี้ผมก็ขาย290นะแต่ มันย่อมกว่าในตาผมก็เลยเอาไปที่250พอนะครับ สนใจได้เลยนะครับ250มีไม่เยอะนะ ส่วนใหญ่จะ290โปรโมชั่นครับ เดินเข้าไปให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูความสวยของไม้นะครับ นี่290 บาท แบบนี้ครับ290 บาท เดินมาก็ลุยยาไปด้วยเดี๋ยวโอเค อ่ะ นี่นะครับ ดูการแตกยอดแตกใบนะครับนี่ สวยครับดูโคน ดูโคนครับ ดูโคนครับมีโทรศัพท์เข้ามีโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวขออนุญาตยังไม่รับนะครับเดี๋ยวโทรกลับอีกทีนึงนะครับ ดูแบบนี้นะครับทีมงานกำลังพ่นยาอยู่นะครับนี่ให้ดูกันอย่างนี้ครับ290 บาท หมอนทองโปรโมชั่นเคลียร์แปลงอยู่ที่สาขา2จังหวัดจันทร์นะครับ สามารถมาได้เลยนะครับมาวันนี้ก็มาได้เลยมาได้ทุกวันครับเพราะว่าสินค้ายังมีอยู่ ถ้าสินค้าหมดแล้วอาจจะเสียใจนะครับเพราะไม้รุ่นนี้เป็นไม้ที่ระบบรากดีมากนะครับ ระบบรากดีมากนะครับนี่ดูรากดีมากเห็นไหมโอ้ดูรากดีนะครับ พ่นยาอย่างนี้นะครับให้ดูวิวสูงนะครับนี่290 บาท เดี๋ยวไม้สาขาใหญ่เดี๋ยวผมไปไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยจะได้ไลฟ์นะครับเพราะว่า Facebook มันชอบลบไลฟ์ <laughs> ก็เลยจะถ่ายเป็นคลิปเดี๋ยววันนี้เอาไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าต้องการให้มัน เห็นเป็นปัจจุบันนะครับเห็นเป็นปัจจุบัน นี่ให้ดูแบบนี้ครับสวยดู แหม นี่ครับ แทงอีกแล้วแทงอีกแล้วลากเดินอีกแล้วนะครับ นี่ แบบนี้ครับให้ดูกันกับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ สนใจมาได้เลยครับสวนเปิด8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดมาได้เลย8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น นะครับ อยากได้ไม้ไซส์นี้โปรโมชั่นนี้มาที่สาขา2ครับ ถ้ามาถึงแล้วไม่เจอใครเพราะว่าแปลงนี้ ทีมงานผมจะเข้าสวนกันนะครับเข้าสวนทุเรียนจริงๆนะไม่ใช่เข้าปลาลำ เข้าสวนทุเรียนจริงๆเพราะฉะนั้นโทรมาหาผมจริงๆจะมีเบอร์เขียนอยู่ครับที่ป้ายหน้าร้าน290นะครับโปรเคลียร์แปลงนะครับ โทรหาผมได้ที่ 089 939 2635 ครับ 089 939 2635 ย้ำอีกครั้ง 089 939 2635 นะครับ ก็รับทุกสายนะครับ ถ้าอยู่กับโทรศัพท์นะแต่ส่วนใหญ่อยู่กับโทรศัพท์นะครับ อาจจะเสียงอู้อีบ้างคุยบ้างเพราะว่าบางครั้งผมก็ใส่แมสในการพ่นยาอยู่อย่างเงี้ยนะครับหรือเข้าสวนอยู่แต่คุยกับทุกท่านอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูป้ายครับระหว่างน้องพ่นยานะครับว่าป้ายเรามีการประกาศชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมประกาศให้กับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ใน พื้นที่นะครับได้ทำการซื้อด้วย นะครับ โปรโมชั่นเราเป็น Public ครับ ตอนนี้ก็รถพ่นยาอยู่นะ หายไปเยอะครับแถวนี้น่าจะไปอุตรดิตถ์ถ้าจำไม่ผิดแถวนี้ไปอุตรดิตถ์ครับ ไปกันตะลัก แถวนี้ก็ไปกันตะลักนะครับ ไปปราจีน ไปกันตะลักไป โซนที่เขาชอบเล่นไม้โตๆก็จะเยอะครับไปกันเยอะนะเพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่ จับต้องง่ายเป็นราคาที่จับต้องง่ายนะครับ แล้วก็ไม้มีคุณภาพนะครับ ลงหลายล็อกอยู่ลงหลายล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูป้ายหน้าทางเข้านะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่อยู่ติดคลอง ปะแกด เป็นคลองน้ำเป็นคลองหลักของอีกเส้นหนึ่งของจันทบุรีนะครับ ให้ดูป้ายไปนี้นะครับ นี่290กิ่งข้างก็มีครับลองดูนะครับ นี่หายเป็นล็อกๆเลยนะครับ ในพื้นที่ก็ปลูกกันเยอะครับในพื้นที่ก็ปลูกกันเยอะ ให้ดูทางนี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีป้ายเขียนอยู่ อันนี้ติดถนนทางเข้าแก่งหางแมวนะครับถนนใหญ่ถนนหลักนะครับ เนี่ยนะสมมติว่าทะลุมาปุ๊บก็จะเจอป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้ผมประกาศชัดเจนนะครับป้ายนี้ผมประกาศชัดเจน นี่ชัดเจนนะครับเราแปะป้ายนะครับ เคลียร์แปลงหมอนทองต้นใหญ่290 บาท เท่านั้นนะครับ แล้วก็ลุงหมูป้าตุ้ย ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ โทรหาผมก็เบอร์นี้นะครับ เบอร์แรกเนี่ย ครับเบอร์แรก capture ไว้ก็ได้นะครับ นี่290ครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับโคนใหญ่ ต้นดีนะครับ อยากได้กิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงมาดูได้นะครับมาดูได้กับแปลงนี้ อันนี้เป็นทรงกิ่งข้าง ทรงกิ่งข้างทรงกิ่งข้างจะขายดีมากนะในลูกค้าโซนตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าระยอง จันทร์นะครับที่เข้ามาซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอากิ่งข้างกันหมดครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยแจ้งถ้าติดตามเพจเราอยู่แล้วนะครับก็จะรู้ว่า ผมก็จะบอกเสมอว่า 70% น่ะของตะวันออกอ่ะที่เป็นคนปลูกทุเรียนน่ะก็จะปลูกกิ่งข้างซะส่วนใหญ่ เขาจะเป็นทรงเนี้ยนะครับ อาจจะโค้งหน่อยๆเนี่ยอย่างประมาณเนี้ย แต่เวลาปลูกเดี๋ยวมันจะตรงเองครับ เดี๋ยว ผมจะไปไลฟ์ตัวอย่างให้ดูสำหรับการปลูกกิ่งข้างผมมีปลูกไว้แปลงหนึ่งอยู่ถนนเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเหมือนกันแต่เลยไปทางนู้นประมาณสัก300 เมตร ปลูกไว้อยู่ประมาณ17 ไร่ครับตอนนี้ก็เป็นพุ่มหมดแล้วเดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ดูหรือไปไลฟ์สดให้ดู ว่าไม้เขาปลูกยังไงเพราะว่าตอนเลือกปลูกผมก็ปลูกอย่างนี้เหมือนกันเอาชุดนี้ไปปลูกเลยครับ เอาชุดนี้ไปปลูกเลยกิ่งข้างเหมือนกันแต่ถ้าใครอยากเล่นกระโดง ไม่ติดครับมีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกผมทางภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ 70% กลับกันนะ ก็จะชอบปลูกกระโดงนะครับก็มีบริการหมดนะ มีข้างกระโดงราคาเดียวกันครับ ชอบอันไหนก็มาเอาอันนั้นนะครับชอบอันไหนก็มาเอาอันนั้นอันนี้กระโดง นี่นะครับประมาณนี้นะ สัญญาณกลับมาแล้วครับสัญญาณกลับมาแล้ว จะได้ข้างก็ได้กระโดง ได้เลยครับแต่อาจจะต้องเร็วหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ผมไลฟ์สดแล้วนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะก็ถ่ายเป็นรูปถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับเพื่อนสมาชิกก็มาซื้อกันเยอะครับวันนี้เราไลฟ์สดให้ดูกันเรียวๆเพราะวันนี้เข้ามาพ่นยานะครับพ่นยาสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านดูคลิปนี้นะครับไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวจะหยุดแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่าย อีกแปลงหนึ่งที่เราปลูกรุ่นนี้ให้ดูเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเลยแล้วกัน ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับอาจจะไปไลฟ์สดอีกอันหนึ่งตรงนั้นนะครับ ดูว่าปลูกแล้วมันเป็นยังไงหลายคนไม่เคยปลูกต้นใหญ่มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปดูแปลงของเราที่เราปลูกให้ดู แล้วเจอกันอีกคลิปอีกไลฟ์หนึ่งครับสวัสดีครับ